สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ เป็นนักศึกษาค่ะ แบมเป็นเด็กต่างจังหวัด แต่เข้ามาเรียนที่กรุงเทพค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดอยู่พอดี พ่อกับแม่แบมก็ตกงานอยู่ค่ะ รายได้จึงมาจากการรับจ้างไปวันๆ ดังนั้นในตอนนั้นงบในการเข้ามาอยู่ในกรุงเทพของแบมจึงมีจำกัดเอามากๆ แบมมีงบเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในการใช้ชีวิตและหาห้องเช่าค่ะ ในตอนนั้นแบมกะว่าพอหาห้องเช่าได้แล้ว แบมกะจะหางานพิเศษทำเอา จะได้แบ่งเบาภาระให้พ่อแม่ แบมก็เลยพยายามหาห้องเช่าที่ราคาถูกหน่อย อยู่แถวย่านรามคำแหง เอาใกล้ๆมหาลัยที่แบมเข้าเรียนค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถในการเดินทาง ถือว่าเป็นการประหยัดไปได้อีกส่วน แต่โดยส่วนมากจากที่แบมหาแล้ว ราคาที่พักก็จะอยู่ที่ราวๆ สามพัน บาทขึ้นทั้งนั้น และต้องจ่ายมัดจำล่วงหน้าอีกเท่าตัว มันทำให้เงินในการจะอยู่ของแบมนั้น มีขีดจำกัดน้อยมากๆค่ะ จนกระทั่งแบมได้เดินหาห้องพักไปเรื่อยๆ จนมาเจอห้องเช่าอยู่ที่หนึ่ง แต่ก็อยู่ในซอยที่ค่อนข้างจะลึก ห่างจากมหาลัยหน่อย ถ้าเดินก็ราวๆ สามสิบ นาทีกว่าจะถึงค่ะ แต่ในตอนนั้นไหนๆ แบมก็มาแล้ว แบมก็เลยลองถามคุณยายที่เฝ้าห้องเช่าอยู่ดูค่ะ ว่าห้องเช่านี้ราคาเท่าไหร่ ซึ่งห้องเช่าหรือหอพักที่ว่ามันเป็นหอพักที่ไม่มีชื่อติดเอาไว้นะคะ ว่าชื่อห้องเช่าอะไร แต่ที่แบมรู้ว่าเป็นห้องเช่าเพราะดูจากภายนอก และลองถามดูแล้วมันก็คือห้องเช่าอะค่ะ คุณยายคนเฝ้าแกบอกแบมว่า ค่าเช่าแกคิดเดือนละแค่พันห้า มัดจำอีกหนึ่งพันเท่านั้น เท่ากับว่าจ่าย สองพันห้าร้อย สามารถเข้าอยู่ได้เลย แบมจึงสนใจเป็นอย่างมาก ขอดูห้องเช่าในทันที คุณยายที่เฝ้าหอพักอยู่ก็พาแบมไปดูห้องเช่า มันเป็นห้องโล่งๆ มีเตียง มีพัดลมเพดาน มีตู้เสื้อผ้าค่ะ แถมห้องน้ำในตัว ด้วยสภาพห้องก็ถือว่าโอเคเลย เหมือนเพิ่งจะปรับปรุงและทาสีใหม่ด้วย แบมก็เลยตัดสินใจรีบเช่าอยู่ในทันทีเลยค่ะ เพราะตอนนั้นรู้สึกดีใจมากที่เจอห้องพักราคาถูกแล้ว แถมยังสภาพโอเคขนาดนี้อีกด้วย แต่คุณยายก็บอกแบมว่า ถ้าตอนกลางคืนได้ยินเสียงจากห้องข้างบนก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะ ห้องข้างบนน่ะเขาชอบทะเลาะกันบ่อย เป็นผัวเมียวัยรุ่นอาศัยอยู่ด้วยกัน ตอนนั้นที่คุณยายบอกแบม แบมก็รับทราบและคิดในใจว่าจะเสียงดังมากหรือเปล่านะ กลัวจะนอนไม่หลับตอนกลางคืนแล้วไปเรียนไม่รู้เรื่องนี่สิ แต่ว่าแบมก็คิดว่าตอนนี้ตัวเลือกของแบมมีน้อย ถ้าแบมอยากจะประหยัด แบมก็คงจะต้องทนอยู่ที่นี่ไปก่อน ถ้าอยู่ไม่ไหว แบมจะทำงานเก็บเงินสักพักแล้วค่อยย้ายออกจากที่นี่ค่ะ แต่วันแรกที่เข้าอยู่นั้นตอนทำความสะอาด แบมก็ได้สังเกตว่าบนที่นอนมันมีรอยเปื้อนสีน้ำตาลคล้ายกับเลือดที่แห้งติดแล้ว ดูท่าจะถูไม่ออก ตอนนั้นคิดว่ามันอาจจะเป็นเลือดจากประจำเดือนของคนเช่าคนเก่าละมั้ง แบมก็เลยไม่ได้คิดอะไรและปูผ้าปูที่นอนใหม่ทับเอาค่ะ ในคืนแรกที่แบมนอนในห้องเช่าคืนแรก แบมก็นอนสบายดีไม่ได้มีอะไรค่ะ จะมีก็แต่เสียงเหมือนคนเปิดน้ำในห้องน้ำแบบเปิดปิดเปิดปิดหลายครั้ง ซึ่งเสียงมันค่อนข้างชัดมากว่าดังมาจากในห้องน้ำ แต่แบมก็คิดว่าบางทีอาจจะเป็นเสียงเปิดปิดน้ำจากห้องข้างๆหรือเปล่า บวกกับตอนนั้นแบมเหนื่อยและรู้สึกง่วงนอนมากด้วย แบมเลยไม่ได้สนใจอะไรค่ะ จนกระทั่งในคืนวันต่อมาในขณะที่แบมนั่งอ่านหนังสืออยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงอึกทึกคึกโครมเสียงค่อนข้างดังมาจากที่ห้องชั้นบนมันเป็นเสียงคนทะเลาะกัน เนื้อหาก็ประมาณว่าผู้ชายนั้นชอบกลับบ้านดึกไปมีคนอื่นประมาณนี้ทั้งคู่เลยทะเลาะกันค่ะ ซึ่งเสียงก็ค่อนข้างจะดังและดังอยู่ราวๆชั่วโมงเลย ก่อนที่เสียงทะเลาะจะเงียบหายไปแบบเงียบสนิทไปเลยค่ะหลังจากนั้นแบมก็เข้านอนน่าจะราวๆประมาณเวลาเที่ยงคืนได้ ก่อนที่แบมจะมารู้สึกตัวอีกครั้งตื่นตอนประมาณตีสาม เนื่องจากได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรติดกับพัดลมเพดาน เสียงมันดังเป็นจังหวะ กึก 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 ตลอดเวลาเลยค่ะ ทำให้แบมอดสงสัยไม่ได้จริงๆว่ามันเสียงอะไร ก่อนที่จู่ๆพัดลมที่แบมเปิดมันจะเงียบ ใบพัดของมันดับลง แบมจึงค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาดูช้าๆ ก่อนที่แบมนั้นจะเบิกตาโพลงด้วยความตกใจกับสิ่งที่ลืมตามาเจอค่ะ มีหญิงสาวคนหนึ่งห้อยตัวลงมาจากพัดลมเพดาน ผิวของเธอคนนั้นขาวซีด ผิวซีดช้ำ ผิวสีเหมือนคนเน่า แบมรู้สึกกลัวมาก ด้วยความตกใจแบมรีบหลับตาลงทันทีพลางสวดภาวนาในใจ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ <laughs> แต่ว่ายิ่งแบมสวดมนต์เท่าไหร่ แบมก็ได้ยินเสียงหญิงสาวหัวเราะเยาะดังลอยมาค่ะ ในคืนนั้นแบมต้องทนนอนตัวแข็งขยับไปไหนไม่ได้อยู่แบบนั้นด้วยความรู้สึกช็อก จนในเช้าวันต่อมาเมื่อแบมลืมตาตื่นขึ้นมาแบมก็ได้แต่คิดว่าสิ่งที่แบมเห็นเมื่อคืนมันคือความฝันหรือเรื่องจริงกันนะ ก่อนที่แบมจะตัดสินใจออกจากหอพักไปนั่งกินร้านอาหารตามสั่งแถวๆห้องพักค่ะ แล้วคุณป้าเจ้าของร้านแกก็ได้ถามแบมขึ้นมาว่า หนู หนู ย้ายมาอยู่ใหม่เหรอ ว่าแต่อยู่แถวไหนล่ะ พอแบมบอกป้าขายอาหารตามสั่งไปว่าอยู่หอพักตรงนั้นห้องนั้นเท่านั้นล่ะค่ะ ป้าขายอาหารตามสั่งก็สวนถามแบมกลับมาทันทีเลยว่า หนู ห้องนั้นน่ะมีผีนะ ทำเอาแบมหน้าถอดสีไปเลย ก่อนที่คุณป้าจะบอกแบมว่า ห้องนั้นน่ะ เมื่อปีที่แล้ว มีคนตาย ด้านบนน่ะ มีสองผัวเมียฆ่าเมียตายในห้องชั้นบน แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ แล้วเมื่อไม่นานมานี้ก่อนที่แบมจะย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักนั้นน่ะ มีผู้หญิงผูกคอตายตรงพัดลมเพดานด้วยนะ เมื่อแบมได้ยินดังนั้น ก็ถึงกับอิ่ม กินข้าวต่อไม่ลงเลยล่ะค่ะ พลางนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่แบมเห็นหญิงสาวห้อยตัวลงมาจากพัดลมเพดาน มันช่างบังเอิญประจวบเหมาะกันเสียจริงๆ แบมยืนนิ่งอยู่หน้าห้องเช่าของตนเองพลางคิดว่า คืนนี้จะเอายังไงดี แต่ด้วยความที่เงินก็ไม่ค่อยจะมี ที่ไปก็ไม่มี แบมเลยต้องจำยอมตัดสินใจทนอยู่ต่อ แม้จะรู้ว่าหอพักนั้นมีผีก็ตาม ในคืนนี้แบมนอนไม่ค่อยหลับเลยตัดสินใจอ่านหนังสือยาวๆไป ก่อนที่จะได้ยินเสียงอึกทึกคึกโครม เสียงหญิงสาวและชายหนุ่มทะเลาะกันเสียงดังลอยมาจากห้องชั้นบน เสียงนั้นดังมาก ราวกับว่ามีคนกำลังจะฆ่ากันตายอย่างนั้นล่ะ ก่อนที่เสียงนั้นจะเงียบไปในเวลาต่อมาค่ะ ส่วนหญิงสาวที่แขวนตัวกับพัดลมเพดานนั้น แบมเพิ่งมาสังเกตว่าเธอมักจะโผล่มาเฉพาะในช่วงวันพระ โดยเธอมักจะแขวนตัวห้อยลงมาจากพัดลมเพดานนั่นแหละค่ะ คล้ายกับว่าเธออยากมาขอส่วนบุญอยากให้แบมทำบุญให้ และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่แบมต้องทนเจออยู่ราวๆสามเดือนเต็มๆ เพราะไม่มีเงินย้ายออกจากหอพักนั้นค่ะ ถามว่าแบมในตอนนั้นกลัวไหม ก็ต้องตอบว่าตอนนั้นก็กลัวมาก แต่ในเมื่อคนเราไม่มีทางเลือกเงินก็ไม่มี มันก็เลยต้องจำยอมใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นร่วมสามเดือนเลยล่ะค่ะ แบมก็งงเหมือนกันว่าแบมทนอยู่ไปได้ยังไง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของแบมนะคะ หากคุณฟังแล้ว แบมอยากจะถามหน่อยว่า ถ้าเป็นคุณ คุณจะทนอยู่ร่วมกันกับผีแบบแบมได้ไหม หากชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าในอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีไม่เจอผีหลอกนะคะ